ถ้าคนปีเสือคนนั้นทำงานเดี่ยว
บอกเลยไม่โต
คนที่เกิด ปีเสือ นะคะ ปีเสือ นะคะ หรือปีขาล นะคะ ความรักจะมี คำว่ามั่นคงมากขึ้นในครึ่งปีหลังนะคะ แต่ จะต้องบอกว่า ด้วยความรักที่มั่นคงเนี่ย คุณก็ควรจะดูแลสุขภาพของตัวเองไปด้วย จะมีความมั่นคงทางด้านความรักเนี่ยมากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ด้านการงานเนี่ย คุณจะฉายเดี่ยวไม่ได้ ด้านการงานเนี่ย คุณจะต้องทำด้านการงานเนี่ย คุณจะต้องทำงานเป็นทีม ถ้าคนปีเสือคนนั้นทำงานเดี่ยว บอกเลยไม่โต นะคะ ไม่โตนะคะ แต่ถ้าตัวคุณนะคะ ทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วมีปฏิสัมพันธ์แบบเชิงบวกเยอะ ก็คือแบบ เชิงบวกแล้วคนปีเสือส่วนใหญ่อะเวลาทำงานมักจะปิดใจ หูเนี่ยรับฟังแต่ใจไม่เปิดแต่ถ้าปีนี้คุณเปิดใจ ฟังคนอื่นมากขึ้นและลองใช้ สิ่งที่คนอื่นแนะอาจจะใช้แบบ 50% อย่างเงี้ยหรือแบบ 40% ก็ได้นะคะ มันจะทำให้ครึ่งปีหลังของคุณพ้นความยากลำบาก แต่ถ้าหากนะคะ ตัวคุณนะคะ ทำงานคนเดียว ฉันไม่เอาใครนะฉันเป็นคนไม่เอาใครฉันมั่นใจในครึ่งปีหลังบอกเลยนะคะ มีเหนื่อยหนักแน่นอน สุขภาพก็จะร่วงด้วย สำหรับคนปีเสือในครึ่งปีหลังนี้ นะคะเอามา คนปีเสือนะคะ สีที่จะช่วยให้คุณมีกำลังภายในมากขึ้นคือสีดำนะคะ อาจจะใส่เป็นแบบโทนขาวดำแบบนี้เป็นลายแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะใส่แบบเสื้อผ้าสีขาวมีตัวหนังสืออักษรสีดำนิดนึงหรือแบบเป็นลายขาวดำอย่างนี้ก็ได้กางเกงยีนสีดำนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ หรือว่าบางคนใส่รองเท้าเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดปีเสือ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ มีโชคกับคุณนะคะโชคด้านการงานนะ อ้าวมาต่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่จบ